โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปรินนะ อยู่กับช่อง prinandplai ก็วันนี้เราก็จะมาทำ react กัน ผมมาไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วก็แบบ คิดในใจว่าแบบเฮ้ยจะทำดีไหม จะทำดีไหม วันนี้ครับเราจะมา react หน้ากากหลวิชัย คาวี ซึ่งมีคนขอมาเป็นเพลงให้นานกว่าที่เคยนะ กับแม่อยากอุ้มหลานกับจะขอก็รีบขอ ซึ่งจริงๆอ่ะผมมากำลังตอนแบบที่อ่านคอมเมนต์ก็คิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยจะทำดีไหมหรือไม่ทำดี เพราะว่าซีรีส์หน้ากากอ่ะของ Trinity อ่ะผม ทำจบไปแล้ว แต่ว่าก็แบบ นึกถึงตอนที่เราทำตอนนั้นก็คือแบบหลายๆคนที่มาตามช่องผมก็รู้จักจากคลิปที่ผมทำ React รายการ The Mask เนี่ยแหละก็เป็นการทิ้งทวนนะ ก็จะทำ2คลิปนี้ละกัน แล้วก็คิดว่าคงจะ ไม่ได้ย้อนกลับมาทำเพราะคิดว่ามันน่าจะครบแล้วก็ประมาณนี้นะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ยังไงก่อนไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเคป่ะไปดูกัน นี้เพลงให้นานกว่าที่เคยนะ อ๋อเพลงให้นานกว่าที่เคยอ่ะ
ถ้าฉันอยู่ตรงนี
ร้อง้กับหน้ากากเมขลาซึ่ง
ให้นานกว่าที่เค
ผมไม่ได้หาข้อมูลนะว่าเป็นใครเลยอ่ะ
ยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้
เสียงเหมือนหลิวเลยอ่ะ
เดินให้ช้าลง
อันนี้
กว่านี้ในทุกที่ที่เคยไป
มันจะเป็นไป
มันจะเป็นไปได้ไหม
ได้ไหม ที่จะได้
ที่จะได้
คิด
พบ
พบ
ว่าเขาได้ซ้อมด้วยกันไหม
ใคร
หรือแบบอาจจะซ้อมจากเสียงเพราะรู้สึกว่าแบบ
คนนั้น
เข้ากันอยู่นะ ผมชอบฟังดนตรีที่แบบ ดนตรีไทยเล่นนะรู้สึกว่าแบบมันสบายดี
เพราะเชื่อว่าเขามีจริงแต่ก็ไม่รู้เขาอยู่ไหน ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลมองหา
โอ้โหเสียงใครอ่ะเอาจริงเดาไม่ถูกเลย
ทุกวัน คนที่ไม่มีใคร
เดี๋ยวหลังดูจบอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลแล้วกัน
คนที่เหงาเหมือนกับฉัน ถึงยังไม่ได้พบกันแต่ในทุกวันรู้สึกได้ว่า เขาอาจจะมาที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลาเขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป ถ้าฉัน อยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา
หูดีอะเอาจริง
ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้
แบบ
เดินให้ช้าลงกว่านี้ในทุกที่ที่เคยไป
feel สบายสบาย
มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น
เออดีอะเอาจริงดีนะ
ไม่รู้เป็นเช้าหรือบ่ายหรืออาจเป็นสาย
อ่า
ของพรุ่งนี้ คงเป็นตรงไหนสักที่วันไหนสักวัน
ไม่รู้เขาเป็นใคร แต่ถ้าเขาได้เจอฉัน
ผมจำไม่ได้แล้วอะว่าใครหน้ากากอะไรอะ
พบกัน ต่างจะรู้กันและสบสายตา
ผลวิชัยน่าจะเป็นปอร์เช่ป่ะ
เขาอาจจะมา ที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลา
อุ้ยร้องสามคนดีอะ
เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี
ถ้าผมจำผิดผมขออภัยนะผมแบบ
้ ให้นานกว่าที่เคยมา
ช่วงแรกที่ทำ
ใช้เวลามองหา
TRINITY จำเสียงได้
ให้นานกว่าที่เคยใช้
โหแต่ร้องเป็นเสียงลูกทุ่งได้ด้วยอะแบบ
ในทุกที่ที่เคยไป
ให้คล้ายแบบ
มันจะเป็นไปได้ไหม
อารมณ์เหมือนตอนคุณไผ่ร้องอะ
ที่จะได้พบใครคนนั้น
ถ้าฟังจากเนื้อเสียงนะผมก็ไม่ได้เซียนอะไรมากขนาดนั้น โหแต่ดีอ่ะ
ในคืนที่ฟ้ามืดสนิทไม่มีดวงดาวระยับแสงไม่มีพระจันทร์นำทางเมื่อฉันหมดสิ้นเรี่ยวแรงต้องการแค่ใคร
อ่าโอเค
สักคนที่คอยบอกฉันให้รอคอยจนฟ้าสางแล้วเราจะอยู่เคียงข้างกัน
ปอร์เช่
สวัสดียามเช้าตื่นมาพร้อมความเดียวดายสวัสดียามสายที่ไร้คนข้างกายสวดมนต์ก่อนนอนขอคนดูแลหัวใจก็ยังต้องกอดหมอนข้างหลับลงเพราะความเดียวดาย
อ่านี่แจ็คกี้ ใช่ไหมใช่แหละผมว่าใช่ ผมก็จะแบบ จำเสียงไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เธออาจจะยืนอยู่ตรงนั้นตรงที่ฉันเดินผ่านมาเธออาจจะอยู่ใกล้กันแต่ฉันไม่เคยสบตาหรือว่าใจฉันมันช้ำฉันกลัวความรักจะกลับมาแต่ก็ยังต้องการใครสักคนบอกรักว่าฉันนั้นแก่ชรานิ้วนางข้างซ้ายไม่มีความหมายหรืออย่างไรทุกคนก็คิดว่าฉันนั้นมันคงไม่มีหัวใจฉันนั้นมีความรักที่ยังไม่รู้จะให้ใครที่เขาจะไม่ทิ้งกันฉันพร้อม
โอ้ โหเก่งมากเลยทั้งสามคนเลย ผมว่าไม่ใช่หลิวละ
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้
จะรักด้วยสุดหัว
ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้
อืม
เดินให้ช้า
แต่ดีนะเพลงดีแบบเหมือน feeling เหมือนเมื่อก่อนที่เราทำ react อะคือแบบมันว้าวตลอดแบบ เซอร์ไพรส์ตลอดเลย
ที่จะได้พบ
ถ้าฉันอยู่ตรง
ให้นานกว่าที่เคยมาใช้เวลามองหาให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลงวันนี้ในทุกที่ที่เคยไป
หูเคลือบทองแล้วปะ
มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น
โอ้ดีจัง รู้สึกว่าแบบไม่พลาดที่แบบทำ react เพลงนี้จริงๆอ่ะ
คนนั้น ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม
โห
มันจะเป็นไปได้ไหม
นุ่มกริบ หืม ผู้หญิงก็โหดนะ
ที่จะได้พบใคร
โห
คนนั้น
อ่า เฮ้ยโอเค แบบดีนะไม่รู้แบบจะพูดว่าไงคือมันเป็นโชว์ที่แบบดีอะแล้วก็แบบรู้สึกแบบสบายหูรู้สึกฟินมากดีอะแบบเหมือนวันศุกร์เรามานั่งฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกเพลงต่อเลยนะเพลงแม่อยากอุ้มหลานแล้วก็จะขอก็รีบขอของหน้ากากของวิชัยคาวีเหมือนกันโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โหเปิดดนตรีมาก็สนุกแล้วอะ มีคนคอมเมนต์ว่าแจ็คกี้ร้องเหมือนก๊อตนะ ก๊อตจักรพันธ์อะซึ่งเมื่อก่อนผมก็ชอบก๊อตจักรพันธ์มากเมื่อก่อนแบบโหดังมาก ผมจำได้ว่าผมเคยดูเขาเล่นละครอะพร้อม อ้อมปิยธิดาเรื่องที่แบบเกี่ยวกับลิเกหรืออะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้ละ ตอนนั้นแบบเพลงสมหวังนะครับคือแบบดังมาก
คุณแม่พี่อยากอุ้มหลานแก้บนทุกวันพี่ยังช่วยไม่ได้
อุ้ยขึ้นคล้ายอยู่นะ อุ้ยฉีก
เร่งให้พี่เป็นฟังเป็นฟ้าให้รีบวิวามีทายาทเร็วไว
ไม่นึกว่าจะได้ยินแบบนี้
พี่ไม่อยากเห็นแกเสียใจจึงมาอาศัยให้น้องช่วยดูแล
โอ้โห
รักแม่พี่จึงเที่ยวหา โอ้ขวัญตาให้ช่วยเห็นใจ แม่ ปีก่อนแกบ่นอยากเห็นผ้าเหลืองพี่ไม่ขัดเคืองบวชให้ตามใจแก
โหฉีกมาก คือ
ปีนี้ก็บ่นอยากได้หลานมาแล
ผมจำได้ว่าสองคนเนี้ยเคยร้องเพลงลูกทุ่ง
ต้องหาทางแก้มีหลานให้แก
ในโชว์อะไรนะโชว์ผมจำไม่ได้
ไว ลูกผู้ชายต้องกตัญญู
แต่เนี้ยคือแบบ โห
น้องเองก็รู้ประเพณีไทย มีแม่กับเขาคนเดียวทำไมแลเลี้ยวก็กลัวเป็นบาปติดใจ
โห เฮ้ยคล้ายมาก
แม่มีเรือนหอรอให้
คล้ายมาก แต่แบบผมอะว่าช็อตที่ขึ้นอะ
ทองแม่ก็มีให้ใช้
ตำแหน่งสะใภ้ก็พร้อมจะยกให้ฟรี
โอ้โหอันนั้นเหมือนจริง
ไม่อยากให้แม่รอนานอยากให้มีหลานให้ท่านชื่นใจแก้วตาเธอโปรดเห็นใจรีบมาเร็วไวอย่าได้ไปคิดนานพี่นี่เคยทอดสะพานพี่อยากเบิกบานอย่ามาเล่นตัวนาน
อ่าแรป
เดี๋ยวเธอจะขึ้นคานนะจ๊ะ
อุ้ยมีการเบรกจังหวะด้วย
แม่สาวนะ
เออน่ารักน่ารัก เออ อ๋อร้องไก่อีกหน้ากากด้วย
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
โอ้โห
ปีนี้อย่าเลิกดีวันจันทร์น่ะน้องนับวันตั้งตา
อุ้ยเสียงเหมือนแบบนักร้องลูกทุ่งสมัยก่อนเลยอะเหมือนแบบยุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
รอ อกไหว หวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกอเหมือนสายบัว
เหมือนแบบ original ลูกทุ่งเลยอะ โอ้โหแต่ดนตรีก็สุดเหมือนกันนะ
น้องอายเขานะ คนชัก นินทากันทั่วชาวบ้านว่าไรไม่กลัวกลัวใจของพี่หนักหนา
อันนี้คือเพลงจะขอก็รีบขอนะ
จะขอก็รีบขอ อย่ารอถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิ
เดี๋ยวต้องดูจังหวะที่ร้องพร้อมกันว่าเขาจะเอาเพลงมา mix กันยังไงหรืออาจจะไม่ mix
ม
อ่าโห วิอันนี้ร้องยากนะ ขึ้นแบบจังหวะโฮอ่ะเออบางคนแบบนึกว่าง่ายไม่ง่ายนะ โอ้โห โอ้ยหลายขั้นอยู่นะ เออแบบสนุกดี
ใครมีมะกรูดใครมีลูกสาวจะขอดมดมเจ้ากันระยะตะละลา อาหุย ฮ่า โห
แอบรักน้องอยู่นะพี่
เอาจริงผมอะเดาไม่ถูกอะเสียงไม่เหมือนแจ็คกี้กับปอร์เช่เลยอะ
ขันหมกขันหมากต้องรีบมาถ้านานกว่านี้ก็คงจะชินชาอะละเวยอะละวาอะละเวยอะละวา
อูและแรปด้วย คือผมมีความรู้สึกว่าพอคนร้องลูกทุ่งแบบเหมือนลูกทุ่งเก่าแบบจ๋าๆแล้วพอมาแรปอะมันเดายากมากแล้วว่าเป็นใคร
ลูกผู้ชายต้องกตัญญูน้องเองก็รู้ประเพณี
อ่ามาละ
จะขอก็รีบขอ
ไทย มีแม่กับเขาคนเดียวทำไม
โอ้โหจังหวะแทรกแบ
อย่า
ละเลี้ยวก็
บดีมากเลย
รอให้ถึงปีหน้า
กลัวเป็นบาปติดใจ แม่มีเรือนหอรอให้นะ
เงินทองแม่ก็มีให้ใช้
ตำแหน่งสะใภ้ก็พร้อมจะยกให้ฟรี
โอ้โห
จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิมจะขอ
โหดีอะเอาจริง
ก็รีบขอ
จะไปขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
อ่า โอเคครับก็จบไปแล้วนะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะจริงๆมันก็ไม่ได้นานมากที่แบบไล่ทำ react มาสำหรับหน้ากากของวิชัยคาวีนะก็เรื่องโชว์ก็บอกเลยว่าสนุกทั้ง2โชว์แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ทั้ง2โชว์จริงๆก็เหมือนตามที่เราดูนั่นแหละซึ่งมันจะเป็นความรู้สึกบางคนแบบเฮ้ยเวอร์หรือเปล่าแบบแค่โชว์คือผมอะดู The Mask นะแต่แบบซีซั่นแรกๆอะคือดูแล้วหลังๆก็รู้สึกว่าแบบรายการมันซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูแล้วพอแบบมาทำ react มีคนมาขอก็แบบเอ้ยแบบรูปแบบรายการมันอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่านักร้องที่มาก็ peak ขึ้นเรื่อยๆซึ่งทั้งสองคนก็แบบไม่ใช่แค่สองคนนี้แบบเหมือนแบบนักร้องที่มาก็ทำได้ดีมากทุกคนนะที่ผมไปไล่ๆดูหลังๆมาสำหรับผมก็ประมาณนี้นะ happy มากจริงๆกับการย้อนกลับมาทำอะไรพวกเนี้ยก็แบบนึกถึงบรรยากาศเก่าๆก็ประมาณนี้ครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ละกันแล้วก็ใครอยากให้ผมทำเองอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะโอเคแล้วไว้เจอกันบาย